ลองนึกภาพดูนะคะว่ามีเจ้าหุ่นยนต์สุนัขตัวน้อยๆเดินต่อแตะเข้ามาหาคุณ มีแววตาโอเลตเป็นประกายออดอ้อนแสดงความรู้สึก หูเล็กๆกระดิกไปมาเหมือนลูกสุนัขจริงๆ คุณจะรู้สึกยังไงคะ แต่นี่ไม่ใช่สุนัขจริงๆนะคะ เพราะว่าเขาคือเจ้า Aibo หุ่นยนต์น้องหมาแสนรู้จาก Sony ที่มีจุดกำเนิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า Aibo เป็นหุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงที่พัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้คนที่ไม่สามารถเลี้ยงสัตว์ได้ในชีวิตจริง ด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่าง ซึ่งการพัฒนาเทคโนโลยี เอ ไอ อย่างก้าวกระโดดก็มีส่วนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ทำให้ Aibo ไม่ใช่แค่หุ่นยนต์สัตว์เลี้ยงแก้เหงาที่มีแค่ความน่ารักอย่างเดียว แต่ยังมีความฉลาดปนความน่าเอ็นดูด้วย มันสามารถเรียนรู้นิสัยเจ้าของได้ผ่าน Deep Learning Technology มี Camera Mapping ที่ช่วยให้จดจำมุมต่างๆภายในบ้านได้ จดจำใบหน้าเจ้าของก็ได้ด้วย Facial Recognition แถมยังตอบโต้กับเจ้าของที่เลี้ยงมันได้แบบดิจิทัลอีกด้วยค่ะ Aibo ยังสามารถแสดงความรู้สึกได้หลากหลายผ่านดวงตาโอเลตไม่ว่าจะเป็นดีใจ เสียใจ หรือรู้สึกอยากเล่นสนุก รอยยิ้มของคุณก็ทำให้ Aibo รู้สึกดีได้นะคะ เหมือนกับน้องหมาจริงๆเลย เพราะว่าเขามีกล้อง Fish Eye เอาไว้ตรวจสอบวัตถุรอบๆตัว ซึ่งเป็นเทคโนโลยีเดียวกันกับที่ใช้ในยานพาหนะไร้คนขับ ตอนนี้ Aibo ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตในญี่ปุ่นไปแล้วด้วยนะคะ เพราะมีการประยุกต์ประเพณีเก่าแก่ที่เรียกว่าชิชิโกเซน นั่นก็คือพิธีฉลองรับขวัญ เป็นพิธีที่พ่อแม่และญาติผู้ใหญ่จะฉลองให้กับการเติบโตของเด็กๆ เพื่ออวยพรให้บุตรหลานมีสุขภาพดี และโชคดีมีชัยในอนาคต แล้วคนญี่ปุ่นก็นำเจ้า Aibo มาเข้าพิธีนี้ด้วยค่ะ